แบบนี้ดูไม่สำนึกดูแถไม่ได้สำนึกเลยและมีสิทธิ์อะไรที่เข้าไปเอาผิดหาหลักฐานจะจับพระท่านเป็นถึงเกจิชื่อดังท่านเป็นพระนักปฏิบัติแบบนี้การที่หมอปลาทำแบบนี้มันไม่ใช่หน้าที่อำนาจก็ไม่มีแสวงหาพยานหลักฐานแบบนี้เรียกว่าการจัดฉากตอนนี้เตรียมลุยเอาผิดทั้งคณะหมอปลาสื่อมวลชนและก็คนอื่นๆนะคะเรื่องของการบุกรุกกักขังหน่วงเหนี่ยวแล้วก็สบประมาทเพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นการดูหมิ่นค่ะแน่นอนว่าเดี๋ยวทางด้านของทนายอนันต์ชัยบอกเลยนะคะเดี๋ยวจะลงไปประชุมกับเจ้าหน้าที่ของวัดค่ะว่าจะดำเนินการเรื่องนี้อย่างไร
โทษเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเพราะอย่างใดอย่างหนึ่งต้องเป็นไปโดย บริสุทธิ์แล้วก็ต้องศิโรราบครับแต่ไม่ใช่ว่าคุณตั้งเงื่อนไขผมจะขอขมาหลวงปู่ได้ก็ต่อเมื่อพระเลขาพระข้างเคียงจะต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้เห็นไหมการที่ผมไปเนี่ยหลวงปู่จึงได้รับการรักษาอย่างนี้เขาเรียกว่าศรีธนญชัยเขาเรียกว่าแถคุณไม่ได้สำนึกไม่ได้สำเนียกในสิ่งที่คุณกระทำเลย ผมยังไม่ได้เริ่มคือยังไม่ได้รับหนึ่งเลยแค่แค่ผมขยับว่าจะไปแค่นั้นเองขยับว่าจะช่วยกันนั้นเองยังมีผลขนาดนี้เลยแต่ถ้าผมไปจริงๆนะคิดดูแล้วว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น หน้าที่ไม่ใช่อำนาจไม่มี คุณเอาอำนาจหน้าที่อะไรมาตรวจสอบพระมาหาเขา เขาเขียนป้ายอยู่ตนโทษว่าห้ามสตรีเข้า แล้ววิธีการที่คุณทำเนี่ยเตรียมแผนการไว้ก่อนว่าให้เอานักข่าวไปแล้วไปทำไปจัดฉากไปตั้งกล้องเพื่อที่จะหาพยานหลักฐานเพื่อพยานหลักฐานแบบนี้นะครับคุณรู้ไหมศาลยกฟ้องนะ
โอ้ในมุมกฎหมายคุณผู้ชมเวลาสร้างพยานหลักฐานด้วยการจัดฉากเอาคลิปมาเนี่ยศาลยกฟ้อง
อืมใช่ฮะ
อ๋อนี่แหละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวรอดูนะคะว่าจะโดนข้อหาอะไรบ้าง
อืม ครับอ่ะอีกท่านหนึ่งที่ออกมาเตือนสติหมอปลานะครับแล้วก็ทีมงานเนี่ยก็คืออาจารย์เฉลิมชัยโฆสิตพิพัฒน์ฮะ
ครับ
อาจารย์เฉลิมชัยเนี่ยเตือนสติเลยบอกว่าเวลาหมอปลาจะทำอะไรขอให้มีสติไม่ใช่บุ่มบ่ามบุกเข้าไปแบบนี้ที่หมอปลาทำมาก่อนหน้านี้ดีอยู่แล้วแต่เมื่อผิดพลาดดังได้ก็ดับได้เช่นเดียวกันครับ
โอ้โหอยากจะฝากไปให้หมอปลาหน่อย โอ้โห ต้องระมัดระวังไอ้ เนี่ยโอ้โหห้าวเหลือเกินโอ้โหต้องผ่อนลงหน่อยมีสติหน่อย สันหน่อยคิดหน่อยไม่ใช่ใครส่งคลิปใครฟ้องมามึงก็ลุยเลยบุกเลย พี่เป็นห่วงมึงพี่เป็นห่วงมึงมึงรู้ไหม น้องอย่าไปฟังสรรเสริญยอนยอ cheer up cheer up มึงอ่ะแล้วมึงก็รวยรวยรวยสุดท้ายดังระดับมึงก็เห็นตั้งเยอะแยะไม่ใช่มึงจะอยู่รอด ต้องระมัดระวังไอ้น้องโอ้โหหลวงพ่อนั่นก็โอ้โหอายุขนาดนี้แล้วยังอัลไซเมอร์มึงจะเอาอะไรกับท่าน นึกถึงท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาทั้งชีวิตของท่านล่ะ นึกเอา คิดแค่นี้มึงก็พอแล้ว มึงอย่าไปผีผาไป มันตัดสินใจ บุกไอ้ กำลังลุยมันเลย ได้เลย
อันนี้เป็น signature ของอาจารย์เฉลิมชัยนะ
มึงอย่าผีผามไอ้ห้า
เออเนี่ยคือพูดไปด่าไปด้วยแบบนี้แต่
เออ
ครับ
ว่าความจริงแล้วเนี่ยเจตนาของอาจารย์เฉลิมชัยคือแสดงความเป็นห่วงต้องการจะเตือนสติหมอปลาว่าเวลาจะทำอะไรที่มันละเอียดอ่อนแบบนี้
อืม
ก็จำเป็นจะต้องทำอย่างมีสติด้วยฮะ
ค่ะ
ใช่ครับก็มีความห่วงใยและมีการเหมือนแนะนำคำสอนจากคนในแวดวงอื่นๆนะเพราะว่าภารกิจครั้งนี้เนี่ยหมอปลาทำดีมาร้อยครั้งพลาดพลั้งครั้งเดียวนี้ก็พังได้เหมือนกันนะฮะ
อืม
ใช่
ขอทัศนะท่านผู้ชมผ่านทางแอปพลิเคชัน
ค่ะ
สามสิบสี่ เอช ดีถามว่าอะไรดีคุณจิตดีฮะ
อืม
ถามว่าบทบาทที่เหมาะของหมอปลาคุณผู้ชมมองว่าแบบไหนเหมาะระหว่างปราบพระกับปราบผี
อืม
นี่ล่ะค่ะด้านขวาคุณผู้ชมดูแท่งสีส้มๆตอนนี้จะบอกว่ามันสูสีกันนะระหว่างปราบ
ยังสูสีอยู่นะ
ใช่คนที่ชื่นชอบในผลงานของหมอปลาเขาก็มีแต่คน
เออ
หมอปลาคือมือปราบสัมภเวสี
ใช่
ครับ
ปราบผีมาอยู่แล้วเรารู้จักดีแต่ว่าช่วงหลังๆหมอปลาพอมาปราบพระเฮ้ยดีว่ะ
เออ ค่ะ
เออ
คือพระที่เป็นอะไรสายลัดหัวพระแปลกๆเนี่ย
อืม
โดนหมอปลาจัดการเรียบไปหมดเลย
ใช่
ใช่ฮะ
ดังนั้นหลายคนก็เลยบอกว่าเฮ้ยปราบพระหมอปลาก็ควรจะยึดตำแหน่งนี้ได้เหมือนกัน
ค่ะ
อืม
แสดงทัศนะมาแล้วเวลาเราจะโหวตโหวตยังไงอะ
นี่ค่ะหยิบมือถือขึ้นมาเลยคุณสาบัติมีแล้วใช่ไหมแอปพลิเคชันก็
เออ ใช่ครับ